Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม 2022 ซีรีส์ ความหวังแห่งวันคริสต์มาส วันที่ 1 บทเรียนจากโหราจารย์ ในมัทธิวบทที่ 2 ข้อที่ 2 พระกุมารผู้ที่ทรงบังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของท่านทางทิศตะวันออก และเราจึงมาเพื่อจะนมัสการท่าน เมื่อมองไปยังฉากการประสูติของพระเยซู เราได้เห็นคนกลุ่มหนึ่งที่ดูไม่เหมาะจะอยู่ท่ามกลางยุ้งฉางในฉากโรงนาเอาเสียเลย คนเหล่านี้คือพวกโหราจารย์ เราอาจคุ้นเคยกับพวกเขาผ่านเรื่องราววันคริสต์มาสมาเนิ่นนาน แต่หากเราสังเกตฉากการประสูติของพระเยซูให้ละเอียดถี่ถ้วน เราจะพบว่าพวกเขาดูเหมือนตัวละครที่อยู่ผิดที่ผิดทาง ซึ่งจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมเสื้อผ้าหรูหราและของขวัญอันแสนพิเศษ แต่ความจริงแล้วพวกโหราจารย์ถือเป็นกลุ่มคนที่น่าสนใจยิ่งในเรื่องราวนี้ เราไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับพวกเขา ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นใครหรือมาจากไหน พระคัมภีร์เรียกพวกเขาว่า เมใจ ซึ่งหมายถึงกลุ่มคนที่เป็นเหมือนนักปรัชญา นักวิทยาศาสตร์ และนักดาราศาสตร์รวมกัน พวกเขามักเป็นผู้ที่ร่ำรวยและมีการศึกษาดี นั่นคือทั้งหมดที่เรารู้เกี่ยวกับพวกเขา แต่เรารู้ว่าพวกโหราจารย์เป็นคนฉลาดและอันที่จริงแล้ว เราเรียนรู้จากปัญญาของพวกเขาผ่านเรื่องราววันคริสต์มาสนี้ได้มากทีเดียว บทเรียนหนึ่งที่เราได้จากพวกโหราจารย์ คือเราได้เรียนรู้ว่าเราควรจะเป็นผู้แสวงหาความจริง พวกโหราจารย์ไม่ชอบที่จะคาดเดาหรือคาดคะเน พวกเขาต้องการจะรู้จักความจริงเกี่ยวกับพระเจ้า ความจริงเกี่ยวกับอดีตและอนาคตของตน พวกโหราจารย์เดินทางมาจากตะวันออกถึงกรุงเยรูซาเล็ม และถามว่า พระกุมารผู้ที่ทรงบังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน หากในอดีตพวกโหราจารย์ผู้ทรงปัญญายังเสาะแสวงหาพระเยซูแล้ว ผู้มีปัญญาในยุคปัจจุบันก็คงแสวงหาพระองค์ไม่ต่างกัน เมื่อพูดถึงเรื่องความจริง มีคนอยู่สองประเภทในโลกนี้คือ นักคาดคะเนและนักแสวงหา นักคาดคะเนมักจะคาดเดาความจริง พวกเขาคิดว่าตนรู้ว่าพระเจ้าเป็นอย่างไร นักคาดคะเนรักในการถกเถียงและพูดคุยเรื่องพระเจ้า แต่นั่นก็เป็นเพียงการคาดเดา เพราะพวกเขาไม่ได้อยากรู้จักความจริงเสียทีเดียว นักคาดคะเนอยากแค่จะพูดถึงพระเจ้าเท่านั้น แต่กลับกันพระเจ้าทรงรักผู้ที่ยอมสละเวลาของตนเพื่อค้นหาความจริง ผู้แสวงหามักจะทำสี่สิ่งดังนี้ พวกเขาถามคำถาม พวกเขาศึกษาเรียนรู้ พวกเขาสังเกตสิ่งรอบตัว และพวกเขาทำทุกสิ่งเพื่อค้นหาคำตอบ ผู้แสวงหาจะเสาะหาพระเยซูด้วยทั้งหมดที่ตนมี และพระเจ้าทรงรักผู้ที่แสวงหาพระองค์เช่นนั้น พระคัมภีร์ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 4 ข้อที่ 29 บอกเราว่า แต่ณที่นั่นแหละท่านทั้งหลายจะแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ถ้าท่านค้นหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจ ท่านจะพบพระองค์ หากเราตั้งใจที่จะเสาะแสวงหาความจริง เราก็จะไม่พลาดไปจากความจริงนั้น พระเจ้าจะไม่ทรงปล่อยให้เราพลาดไปแน่นอนค่ะ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เราเป็นนักคาดคะเนหรือนักแสวงหา และเราจะแสวงหาพระเยซูเหมือนอย่างโหราจารย์ในทุกวันได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงมาบังเกิดบนโลกนี้เพื่อสำแดงความจริงให้เราได้ประจักษ์ เราขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงรักคนที่เสาะแสวงหาพระองค์ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ขอทรงช่วยเราให้เป็นนักแสวงหาความจริงของพระองค์ ในทุกวัน ขอทรงช่วยเราให้ได้ใกล้ชิดพระองค์ ได้รู้จักพระเจ้าผู้ทรงเป็นศิลาอันมั่นคงในชีวิตของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน